ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม จีฮูฮูนะครับนะก็กลับเข้าไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft รีวิว Mod My Hero Academia เอง อ่าเห็นชุดแบบนี้นี่ก็น่าจะเดาได้แล้วนะครับผมนะ แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยขอแบบพูดอะไรสักหน่อยคือแบบแม่มันเจ็บใจเหลือเกิน หลังจากที่ผมได้เล่น หนึ่งร้อย วัน My Hero Academia ไปในกระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดนี่ก็คือเจ้า mod นี้เนี่ยมันเพิ่งอัปเดตมาหลังจากที่ผมอัดคลิปร้อยวันเสร็จแล้วครับผม ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นล่าสุดเนี่ยคือมันปล่อยเมื่อเดือนกุมภาเว้ยคือแบบโอ้โหใครจะไปคิดว่ามันจะปล่อยออกมาพอผมอัดเสร็จเนี่ยมันดันปล่อยอัปเดตออกมาเฉยเลยนะครับผมนะแบบงงมากนะ และอัปเดตในครั้งนี้เขาบอกเลยว่ามีแต่อะไรเจ๋งๆทั้งนั้นนะครับผมนะแม่เสียดายกันจริงๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับนะว่าผมเนี่ยก็ไม่ใช่แฟนตัวยงของ My Hero Academia นะเพราะฉะนั้นผมอาจจะให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับผมนะและนี่ก็คือเราอัตลักษณ์ใน mod นี้นั่นเองครับผม ดีก็เยอะนะครับนะถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วก็อัปเดตจากครั้งที่แล้วเยอะเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก่อนไปเริ่มกันเนี่ยขอพูดสักเล็กน้อยนะครับผมนะว่าแบบคืออัปเดตในครั้งนี้มันเยอะจริงๆครับผมนะดูเยอะมากแบบเกินหน้าเกินตามากอ่ะใครไปหกเดือนเนี่ยผู้พัฒนาอัปเดตมาเยอะจริงๆนะครับผมดูดิผมก็เลยขออนุญาตแบ่งการรีวิวเอาเป็นสอง part นะครับผมนะคือคิดว่า part เดียวไม่ไหวแล้วอ่ะเออแค่อัตลักษณ์นี่มันก็เยอะมากแล้วนะโอเคผมอ่าไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมนะซึ่งผมก็ได้ set status card ให้เต็มหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมนะฉันนี่ก็คือแบบว่ารีวิวได้แบบหายห่วงเลยโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แถวแรกเลยไหมสำหรับอัตลักษณ์อันแรกนั่นก็คืออะไรเนี่ย Quirkless Token ซึ่งมันก็น่าจะหมายถึงแบบไม่มีอัตลักษณ์ปะ เออมันน่าจะหมายถึงการไม่มีอัตลักษณ์นะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่ารูปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นรูปของน้องเดกูใช่ไหมเออสมัยที่แบบยังไม่มีอัตลักษณ์นะครับผมนะฉันก็อ่ะน่าจะหมายความอย่างนั้นนะเดี๋ยวตัวนู้น <laughs> ไม่ไม่เผาป่าโอ้โหพี่เผาป่าอย่างนี้ไม่ดีนะครับนะไม่ดีเลยนะก็คือไม่มีอัตลักษณ์อะไรนะมาต่อกันที่อัตลักษณ์ที่สองดีกว่าครับนั่นก็คืออ่าอะไรเนี่ย Air Cannon อู้รู้สึกว่าเจ้า Air Cannon เนี่ยมันจะเป็นของไอ้หน้ามือใช่ไหมไอ้คุณโทมุระน่าจะใช่นะครับผมแต่รู้สึกว่าต้นกำเนิดพลังอ่ะมันจะมาจาก All for One ใช่ไหมเออแบบไปดูดคนอื่นมาอะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูทีละท่าเลยดีกว่านะโอเคนะท่าแรกจะมา ฮะ โอ้ อ๋อเป็นการ activate เข้ามานะแล้วก็ต่อยก็โอ้ แรงเหมือนกันนะเนี่ยเออโคตรแรงนะครับผมโอเคแล้วท่าที่สอง Air Shot อ่าท่าสองเป็นการยิงนี่ไง Air Shot ที่ผมนะโอ้โหแล้วดูยิงทีนี่คือแบบกระเด็นน่ะโป้งท่าของไวไลท์ก็น่าจะแรงอยู่แล้วป่ะวะโอเคมาท่าที่สาม โอ้อันนี้เป็นการแบบโดนคู่นะครับนะโอเคถือว่าได้อยู่นะมามาต่อมาท่าที่สี่แดดเหรออ๋อเป็นการแบบมันคล้ายๆกระโดดปะ คล้ายๆกระโดดนะครับนะเออแล้วก็ตัวเลขอะเห็นไหมตัวเลขมันคือ cooldown นะครับนะท่าที่ห้า มันจะวนอยู่แต่ต่อยใช่ไหมเออแต่ก็แรงนะ ผมบอกว่าต่อยมันก็แรงอยู่ดีนะครับนะเออมันก็ตลักอะมันก็แนวๆนี้หมดนะครับโอเคมาต่อมาแล้วท่าสุดท้ายท่าที่หกครับผม นี่ก็ก็มัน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 ก็ต่อยเหมือนกันอะโอ้ได้ชุดตัวร้ายมาด้วยนะครับผมนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสับ Air Cannon นะก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับผมนะมาต่อที่อัตลักษณ์ที่สองเลยดีกว่านั่นก็คือซีเมนต์อ่าเป็นอัตลักษณ์ซีเมนต์นะครับนะซึ่งถ้าให้เดาก็จะแบบว่าเป็นแบบอะไรเกี่ยวกับซีเมนต์ไหม นี่ไง <laughs> เออนี่ไงเป็นซีเมนต์จริงด้วยนะครับนะอ๋ออันนี้เป็นแบบว่า hand must be open โอ้เป็นเหมือนกับว่ามันเป็นตัวอะไรวะผมจำชื่อตัวไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นเสิร์ฟให้แล้วกันนะเออเป็นตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานี่มันเป็นเกี่ยวกับหินใช่ไหมเออไม่เกี่ยวกับหินนะครับตัวที่เกี่ยวกับหินนะครับมันก็นี่เป็นการสร้าง stone อ่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้มีการสร้างบล็อกนี้ด้วยเหรอพี่จ๋าอุ้ย เฮ้ยเท่ว่ะนี่ก็ตึ๊บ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 โอ้โอ้นี่มันสถาปัตยกรรมอะไรเนี่ย เออเท่ดีว่ะมันแล้วแต่ว่าเราจะฝึกใช้อัตลักษณ์นั้นได้ดีแค่ไหนนะโอเคต่อมาถ้าต่อมาเนี่ยแหละ cement wall โอเคอันนี้เป็นกำแพงนะฮะโอ้แล้วมีหานหายไปด้วยโอ้นึกว่าถาวรไม่ไม่ถาวรไม่ไม่มีการหายด้วยนะฮะ cement prison อ่าอันนี้เป็นการขังนะครับนะเป็นการขังแล้วก็ท่าสุดท้าย cement spike นี่อันนี้เป็นหนามนะอู้จะตายจะตายเออก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโอเคไปกันต่อกันรวดเร็วเลยดีกว่าผมนะสำหรับอัตลักษณ์ที่สาม Slug Token โอ้อันนี้จะเป็นฝั่งของแบบปีศาจปะแบบตัวร้ายอะไรอย่างนี้นะครับผมใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่แหละนะครับผมนี่มันจะเป็นแบบของตัว slug อะเออผมพูดรู้พูดไงอะแต่มันก็เป็นตัวตัว slug นะครับแล้วดูอ๋อมีการแบบพุ่งแบบ invisible ด้วยนะนี่อะไรเนี่ย slug form โอ้ โอ้เท่ว่ะอันนี้เป็นการแบบล่องหนไหมเนี่ยนี่ล่องหนอ๋อล่องหนแล้วโอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่มันเจ็บด้วยนะเออมันเจ็บด้วยนะครับผมนะเออเท่ดีนะครับนะแล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ย slug tap อ่าโอเคก็มันเจ้า slug นะครับนะก็คือท่าของเจ้า slug อะไรประมาณนี้นะ เอาอยู่ไม่ได้ด้วยโอ้แล้วล่องหนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอัตลักษณ์แล้วกันนะโอเคมาต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย electrification อ่าโอเคนะอันนี้เป็นท่าสายฟ้านะครับแต่เดี๋ยวอันเก่าไม่หายเหรอ ส่วนนี้ได้เป็นท่าสายฟ้านะครับนะก็แน่นอนนะชื่อมันก็บอกว่า Thunder นะครับนะโอเคมาลองลอง อ๋อนี่เป็นการเปิดสไตล์นี่อู้แล้วเอฟเฟกต์สวยมาก โอ้โหไม่บอกนี่นึกว่าแบบสายฟ้าเซสื่ออะไรอย่างงี้ไหม เออแบบพวกนั้นน่ะเขาทำ mod เดียวกันป่าวะเออแล้วจะบอกว่าอันนี้คือมาเขาอัปเกรดมาอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ด้วยนะคืออีกนิดนึงนี่ก็คือแบบผมเล่นรวมได้ทั้งทั้งจิจสุไยบะแล้วก็ไมฮีโร่นะครับนะคือแม่งเวอร์ชันเดียวกันหมดเลยนะโอเคต่อมา Lightning Dash อ่าอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการ dash อย่างเงี้ยอ่านี่นี่นี่เป็นการ dash พุ่งไปอย่างงี้พอกับปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะโอเคต่อมาท่าที่สามอันนี้เป็นการช็อกเหรอ นี่ใช่ด้วยนะครับเป็นการแบบช็อกไงต่อมาท่าที่สี่ Electric Slug นี่อุ้ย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 เดี๋ยวนะโดนตัวเองได้ด้วยเหรอวะโดนตัวเองนิดนึงนะครับนะคือก็ก็ก็แบบเจ็บๆกันไปโอเคต่อมานะกระบวนท่าที่ห้าไอเนี่ย Lightning Pillar นี่เสาหลักอัศนีเหรอ อันนี้ข้ามเรื่องแล้วไม่ใช่แล้วนะโอเคมามานะลองดู ปึ๊บ นี่เออแต่แบบมันก็จะดูคล้ายๆใหญ่บาทนิดนึงไหมแต่ cooldown ช้าอยู่นะครับเห็นไหม cooldown ต้องสามวิแน่ก็ก็ถือว่าเป็นท่าที่ใช้ได้เหมือนกันโอเคแล้วท่าสุดท้ายท่านี้ขอจะน่าจะเต็มหนึ่งสองสาม นี่ก็เป็นการเอ่อระเบิดพลังนะ ระเบิดพลังสายฟ้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคงั้นผมลองไว้รอบๆตัว ระเบิดพลังโป้งใช่แล้วนะคือใครที่ในบริเวณก็น่าจะโดนหมดเลยนะครับสับท่านี้นะก็ ก็จะโหดนะนี่ทำโจรตายได้หมดทุกตัวเลยนะครับแปลว่าว่า damage มันก็ต้องแบบระดับหนึ่งอะเนอะไปกันต่อที่อัตลักษณ์ต่อมาเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Eraser ซึ่งอัตลักษณ์อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอัตลักษณ์ของอาจารย์ไอสวะนั่นเองเออก็อุ้ยไม่อยากจะเชื่อนะว่าอัตลักษณ์ของอาจารย์นี่เขาก็เอามาใส่เหมือนกันนะครับมาโอเคเดี๋ยวลองดูหน่อยซิว่าอัตลักษณ์ของอาจารย์ทำอะไรได้บ้างนะฮะมาลองดูหนึ่งสองสามตีเอา อ๋อรู้สึกว่าเดี๋ยวนะมันจะเป็นการหยุดอัตลักษณ์ของคนอื่นปะเออแต่เดี๋ยวแต่ว่าประเด็นคือไอ้โจรมันไม่มีอัตลักษณ์ไงถ้าเกิดว่าเราต้องไปปะทะกับตัวที่มีอัตลักษณ์เนี่ยไอ้เจ้าอัตลักษณ์อันนี้ก็น่าจะไปหยุดอันอื่นมากกว่าใช่ไหมน่าจะเป็นหมายความว่าอย่างนั้นนะ นะโอเคเดี๋ยวไว้มาลองกันทีหลังแล้วกันนะครับมาต่อครับผมนะอันนี้ Explosion Token อ่าใครเห็นอันนี้เนี่ยแน่นอนครับผมนะเป็นของน้องบาคุโกแน่นอน คือไม่ต้องพูดเยอะนะคือก็รู้ๆกันอยู่นะครับโอเคไหนเมื่อกี้โจรอยู่ไหนขอลองท่าของน้องบาคุโกจอมซึนของเราหน่อยนะหนึ่งสองสาม ตี ซัดไปวันนี้โอ้โหเจ็บนะเจ็บนะโดนทีเจ็บนะครับอันนี้เป็นการแบบนี่เป็นการต่อยธรรมดานะครับเป็นการใช้แบบระเบิดตุ้มตามต่อยธรรมดาเลยนะโอเคส่วนกระบวนท่าที่สองทำอะไรได้เอ่ยหนึ่งสองสาม เป็นอ๋อเป็นการระเบิดเพื่อแบบว่าเร่ง speed ไปนะครับดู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 นี่คือถ้ากดกดรัวๆนี่คือก็คือยิ่งกว่าไอรอนแมนบินอีกนะครับนะ อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยลืมไปว่ามี stamina ใช้เพิ่มไปหน่อยนะครับอ๋อนี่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 ไงอัตลักษณ์ซีเมนต์ของเราก็ลองของอาจารย์หน่อยนะครับนะว่าสามารถจุดอัตลักษณ์ได้ไหมโอเคลองฮึบ ฮึบได้ไหมน่าจะได้ปะ เนี่ยมันใช้พลังไม่ได้ปะเออน่าจะใช่ได้ครับผมนะโอเคไหนเอางี้ผมลองสู้หน่อยนะลองดูดิเราสู้ได้ปะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมาโอเคอ่าผมปิดก่อนผมปิด erase ก่อนอ่า erase erase ปิดโอเคนี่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 เห็นไหมพอปิดปั๊บมันใช้พลังได้แล้วถ้าเราเปิดหนึ่งสองสามนี่ใช้พลังไม่ได้แล้วโอ้ my god นี่แหละครับนะของจริงนะครับแต่แกใช้พลังไม่ได้ก็เป็นแค่ไอ้กระจอกตัวหนึ่งนั่นแหละโธ่นะครับผมนะแต่เอาจริงมันก็ไม่ใช่หรอกนะเออฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษนะครับถ้าเกิดว่ามีก็ก็จะดีกว่านะแล้วกลับมาที่อัตลักษณ์ของน้องบาคิโกต่อเลยดีกว่าครับผมนะเมื่อกี้เป็น Explosive Speed ใช่ไหมคือแบบว่าการเร่งนะต่อมาท่าที่สามอันนี้ในเนี่ย Stun Grenade อันนี้จะเป็นการ stun ป่ะ อ่ะใช่ครับนะเป็นการ stun อะไรอย่างนี้แบบเหมือนระเบิด stun อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มี damage นะต่อมาท่าที่สี่ เอ พี Shot โอ้ อันนี้เหมือนกับเป็นกระสุนปืนนะครับแบบยิงเหมือนคล้ายๆกระสุนปืนอะไรอย่างนี้เลยนะ ต่อมากระบวนท่าที่ห้า Explosive Cannon ผู้ผู้อันนี้เล่นใหญ่ว่ะ อันนี้ระเบิดตูมตูมโอเคนะโอ้อันนี้แรงจริง ทะลุทะลวงกันด้วยนะครับนะ โอเคแล้วไหนเรามาดูท่าสุดท้ายดีกว่านะ ท่าสุดท้าย Harvester Impact อีเป็นการบินเหรอ โอเคมามาไหนลองอีกรอบหนึ่ง Harvester Impact นี่ก็ประมาณนั้นแหละนะ โอเคไปไปกันต่อดีกว่านะคุณท่าต่อมาอันนี้ Hellflame Token อ่าเจ้า Hellflame เนี่ยอันนี้ก็แน่นอนครับผมใครเห็นก็ต้องรู้นะแน่นอนครับผมนะเป็นอัตลักษณ์ของคุณ Endeavor นั่นเองอ่าโอเคนะก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าครับผมนะข้อแรกแฟลชไฟ อ่าเดี๋ยวนะเป็นการ activate อีกอะ ปงปงปงเป็นการต่อยกันต่อยต่อยติดไฟอะนะ Endeavor ก็เกี่ยวกับไฟไฟอะไรอย่างนี้นะฮะต่อมาที่สอง Fire Bolt อืมอันนี้เป็นการยิงปะใช่อันนี้เป็นการยิงกระสุนออกไปนะฮะท่าที่สาม Fire Flight อ่านี่จะเป็นการบินอ่ะใช่บิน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  เป็นการบินนะแล้วก็ถ้าเกิดพาศัตรูก็ติดไฟนะครับต่อมาท่าที่สี่ Jet Burn อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ากดกด shift แล้วกดค้างโอ้โคตรเท่เป็นการเผาปะเอาใหม่หนึ่งซ้ำ ฮึบใช่โอ้โห อู้แรงแรงแรงมากโอ้โห ไหม้กันทั่วหน้านะครับนะต่อมาท่าที่ห้า Fire Body อ่ะอันนี้คือตัวติดไฟนะครับเดินผ่านก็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 คือโดนนะอ่ะแล้วก็ท่าสุดท้าย Permanent Burn นี่เรียบร้อยนะร้อนแรงนะ fire เลยทีเดียวเชียวก็แบบโดนขนาดนั้นเออเป็นใครก็ต้องเจ็บนะโอเคนะและสุดท้ายของแถวแรก Invisibility Token นะครับผม นี่ก็จะเป็นเหมือนกับโทเค็นล่องหนอ่ะมันก็ตามชื่อนะก็บอกให้ล่องหนก็คือล่องหนสินะโอเคมาลองกันดีกว่าหนึ่งสองสามเพิ่มอ่านี้เป็นการล่องหนธรรมดานะครับผมนะก็ ไม่มีไม่น่าไม่น่าจะมีหมดอายุนะหมายถึงว่ามันไม่น่าจะมีเวลานะครับผมถ้าเกิดว่าจะยกเลิกก็กดอ่ากดทีรอบหนึ่งก็คือยกเลิกให้นะครับต่อมาท่าที่สอง Light Reflection คืออะไรเนี่ย โอ้เป็นเหมือนกับการยิงอะไรสักอย่างยิงคลื่นอ๋อยิงคลื่นแสงออกไปปะ น่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็สุดท้าย Flashbang ปากเรียบร้อย stun stun กันทั่วหน้าอ่ะนะเออก็มีประมาณนี้นะครับผมสับ invisibility นะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับโอเคนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสับแถวแรกก็จะมีประมาณนี้นะเรามาต่อกันที่แถวที่สองเลยไหมโอเคนะเรามาเริ่มจากท่าแรกเลยดีกว่า Super Regenerator Token ครับผม อ่าซึ่งสับ Super Regenerator Token เนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรมากนะครับมันแค่แบบว่าอ่าเป็นการ Super Regen นะตามชื่อนะครับเนี่ยแบบการเปิดปิด Super Regen นะก็แบบว่า Regen เร็วอารมณ์แบบ Human Factor ไหม ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป็นของพวกฝ่ายลายซะมากกว่าใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรมากนะฮะต่อมา Stormgram Token อ่า Stormgram Token อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะท่านี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เกิดว่าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะโอเคมีทั้งหมดสามท่าด้วยกันโอเคมี Barrage ลาดว้าวว้าวบาลาบาลาต่อยมันลุกมันลาเออแล้วก็สุดท้ายท้ายอะไรเนี่ยก้าวสไตล์เท่มัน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 ก็เท่หมดทุกตัวเอาจริงนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับตัวละครในเรื่องนี้คืออัตลักษณ์มันมีแทบทุกตัวนะทำให้แบบเออผมอ่านรีวิวได้ไม่ครบจริงๆก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคเราไปต่อกันเวลาสับอันนี้ Water Gun Token อ่ะสับ Water Gun เนี่ยอันนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับนั่นก็คือเป็นเด็กที่อ่าน้องเดกุของเราได้ช่วยไว้ใช่ไหมในภาคที่สามนะครับผมฉันก็จะเป็นแบบเป็นปืนฉีดน้ำอะ อะไรแบบเป็นเป็นพลังของปืนฉีดน้ำนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรมากนะเนี่ยเป็นแบบว่าเกี่ยวกับน้ำนะแล้วก็มี water jet ด้วย เออมี water jet ด้วยนะครับผมนะเออก็เกี่ยวกับน้ำเลยนะไม่มีอะไรมากนะครับโอเคไปกันต่อดีกว่านะครับผมสับต่อมาอันนี้ Y Win อ่ะ Y Win Token อันนี้รู้สึกจะเป็นของตัวที่มันควบคุมลมได้ใช่ไหมเออแล้วที่แบบว่างานประลองอ่ะไอ้ที่งานประลองอ่ะเออที่มันพัดบอลแล้วก็ปาใส่นะครับผมนะเออนั่นแหละก็ของไอ้ตัวนี้แหละนะครับผมนะส่วนกระบวนท่ามันเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับทั้งอันนี้ Wind Blade ใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ย Witcher Gust อ่ะฮะโอเคต่อมา Hover โอ้ Hover เป็นการเหมือนกับเหมือนกับการบินไง นี่อ่ะการบินโอ้แล้วมีแอนิเมชันด้วยโอ้เท่โอ้โห ทำดีมากอ่ะชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะแล้วแกนี้อะไรทอร์นาโดอ่ะฮะเออเนี่ยทอร์นาโดแล้วก็ต่อมา Wind Shield เป็นกำบังเหรอ อ่าใช่นี่น่าจะเป็นกำบังนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายอันนี้อะไรเนี่ย Wild Wind อ่ะ ก็ไม่ไงอ่ะเหมือนกับว่าเสกลมไหมใครที่มาเข้าใกล้ก็โดนนะครับนะโดนหมดบอกเลยนะโดนหมดนะครับเวลาเออคือของแบบนี้ต้องมาลองเล่นตัวเองนะผมก็รีวิวได้ไม่ครบหรอกนะครับต่อมา Zero Gravity อ่าจะสับ Zero Gravity เนี่ยอันนี้แน่นอนครับผมนะใครเห็นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นของน้องอุรารากะใช่ไหมเออของน้องอุรารากะนะครับผมนะท่าแรกก็คือ float นี่แตะปั๊บบิน บินเลยนะครับแตะทีบินนะครับแล้วต่อมาท่าที่สอง Rise ยังไงอ่ะอ๋อถ้าเกิดว่าเรากด shift แล้วใช้อัตลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นการใช้กับตัวเองครับนี่อ่ามันใช้กับตัวเองนะครับนะส่วนท่าที่สองอู้ โหท่าที่สองเป็นการปล่อยป่ะอ่าเป็นการปล่อยนะครับนะต่อมาท่าที่สาม feeling คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนั่ม อ่าเป็นการแบบล่อนป่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเฮ้ยต่อมาท่าที่สี่ Lightning Self อ่าอันนี้น่าจะเป็นกับการบูสต์ตัวเองนะครับ Lighting Self น่าจะหมายถึงแบบตัวเองทำให้ตัวเบาขึ้นไหมเออเนี่ยเป็นการตัวเบานะครับนะโจมตีก็จะโจมตีง่ายๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะต่อมานะท่าที่ห้า Comet Home Run โอ้ Home Run จริงไปนู่นเลยโอ้ไกลจริงนะครับนี่ Home Run ที่ไปนู่นเลยนะโอเคแล้วก็ต่อมาท่าสุดท้ายครับนะ Meteor Shower ยังไงยังไงโอ้ โว้ อะไรเนี่ยโอ้โหเอฟเฟกต์สวยมาก โคตรชอบอ่ะคนทำทำเอฟเฟกต์สวยมากนะครับนะเออก็มีประมาณนี้เลยนะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าเอออย่างที่บอกนะว่าผมก็ไม่ได้แฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคต่อมาเราไปกันต่อที่ Acid Token กันเลยดีกว่า สำหรับ Acid Token นะครับผมนะก็จะมีท่าอยู่หกท่าเช่นกันนะครับนะโอเคท่าแรกคืออะไรเนี่ย Acid Splash อ่ะอันนี้ก็มันก็พิษอะ Acid ก็ตามชื่อนะครับแบบกรดเป็นพิษในงานแล้วก็อุ้ย นี่มันน้องบาคิโก โอ้โคตรเท่นะครับเห็นไหมบอกแล้วว่าแม่ง mod อัปเดตมาเนี่ยคือแบบมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเลยนะ อันก่อนนี่คือไม่มี monster spawn มาเลยด้วยซ้ำนะครับนะ โอเคท่าที่สอง Acid Hot เอ้ย Acid Shot อ่าเป็นการยิง อันนี้เป็นการยิงนะครับนะท่าที่สามสไลด์ อันนี้คือไงสไลด์ สไลด์แบบอ่านี่ไงแบบอยู่บนพื้นอะไรอย่างงี้อ่าใครโดนตามก็โดนนะครับนะท่าที่สี่ Acid Well อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะแบบว่าใครเข้ามาใกล้ๆตัวผมก็โดนนะฮะท่าที่ห้า Acid Spray เป็นการสเปรย์ท่าที่หกสุดท้าย Acid Rain อ่าโอเคครับผมนะ เห็นท่า Acid Rain แล้วนึกถึงไอ้พวกแบบโดมาอะไรเงี้ยโดมาที่แบบมีแบบหิมะตกลงมาอะไรอย่างงี้นะครับนะเออประมาณนั้นเลยนะ โอเค ไปกันต่อดีกว่านะต่อมา Muscle Token อ่า Muscle Token ก็ประมาณสับ Muscle Token ก็อ่าเป็นของตัวร้ายอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะเป็นไอตัวที่มันใช้กล้ามเนื้อในการสู้อ่ะอ่ะก็คือตัวที่สู้กับไอวัสกันนั่นแหละนะ มาเดี๋ยวเรามาลองใช้เลยดีกว่านะครับ นี่ นี่ กดใช้แล้วแบบ นี่มีกล้ามเนื้อออกมาครับนะเป็นการกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะฮะอ่ามีการปิดกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับนะแล้วดู มีการเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนชุดอัตโนมัติด้วยนะเออโคตรเท่นะฮะต่อมาท่าที่สองสไตล์โจมตีปโก้ต่อยเออต่อยแม่งไปทีทีแบบปโก้นี่นี่โอ้โหโคตรแรงนะครับนะต่อยไปทีนะฮะต่อมาท่าที่สามอะไรเนี่ย dash อันนี้เป็นการเนี่ยก็ก็ dash โดน damage ปะไม่โดนนะครับนะอันนี้เป็นแค่แบบการ dash ใช้กล้ามเนื้อ dash ธรรมดานะครับและสุดท้ายท่าที่สี่ Ground Smash โป้งนี่ก็เจ็บอยู่แหละเออมันก็แรงอยู่นะนี่โดนทีก็คือแบบเกือบตายกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสับ muscle นะมันก็มันก็มีแค่นี้จริงๆแหละนะโอเคแล้วต่อมา Flight Token Master Flight Token เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นของตัวละครที่มันยังไม่มีในอนิเมะใช่ไหมซึ่งคำว่า flight เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึง flight แบบต่อสู้นะครับแต่ว่ามันเป็น flight ที่หมายถึงการบินนะเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าเป็นอัตลักษณ์เกี่ยวกับการบินนะครับนี่แบบบินได้นะฮะแล้วก็นี่มีการอุ้ยถ้าเกิดว่าโดนเฮ้ยเออนี่โอ้โหมีโดนแล้วแบบมีเจ็บด้วยนะครับหน่อยแค่บินโดรนนะ โอเคท่าที่สองเลยเนี่ย Crash อ่าท่าแรก fly ท่าที่สอง crash อันนี้น่าจะแบบว่าเหมือนกับดิ่งสุดท้ายป่ะบิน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 แล้วก็ crash เออนี่ครับผมเป็นการ combo นะฮะและสุดท้าย Tactile Shield Tactile Shield อันนี้จะเป็นแบบเป็นโล่กำบังตัวเองนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ก็อัตลักษณ์ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็บินนะครับนะเออมันก็บินจริงแหละนะโอเคแล้วต่อมา Ice Token อ่าน้ำแข็งนะครับนะแน่นอน Ice ก็คือน้ำแข็งนะก็จะเป็นแบบท่าเกี่ยวกับน้ำแข็งอย่างเช่น นี่เป็นการ freeze นะฮะ freeze Ice Wall โอ้โหนี่ไม่บอกนึกว่า Free Fire นะฮะ Ice Skate นะฮะ Ice Skate โอเคมา Ice Spike ครับผมแล้วก็ Ice Body Ice Body โอ้ Ice Body นี่ถ้าเกิดว่าใครโดนนี่น่าจะแข็งใช่ไหม นี่อ่ะใช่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 เห็นปะโดนได้แข็งนะฮะแล้วก็สุดท้าย Frost Field อ่าโอ้โห เห็นท่านี้นึกถึงโดมาจริงนะเนี่ยคือ เนอะพลังมันก็เป็นแข็งน้ำแข็งเหมือนกันนะครับนะมันก็จะแบบ feel เดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแถวสองจบแล้วนะโหก็จะจบนะแต่ผมแบบไปอย่างรวดเร็วนะถ้าเกิดว่าข้ามตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะแถวสุดท้ายของเรานะครับนะไปต่ออย่างรวดเร็วเลยดีกว่านะฮะอันแรก half cold half hot ชื่ออัตลักษณ์นี่ตรงตัวเลยนะฮะ half cold half hot หรือว่าอัตลักษณ์ของน้องโชโตะนั่นเองอ่าอัตลักษณ์ของน้องโชโตะนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมนะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเออไหนมาลองดูท่าแรกสิท่าแรก นี่ อ๋อเป็นการแบบหมัดน้ำแข็งนะครับในการ activate หมัดน้ำแข็งถ้าเกิดว่าผมจะ activate ไฟก็ต้องกด shift แล้วกดใช้ปะ อ่าใช่ผมนี่นี่นะโอ้โหเป็นไฟกับน้ำแข็งผสมกันนี่นะโอ้โหโทษเท่นะเป็นตัวที่เท่จริงนะแบบไฟทั้งไฟทั้งน้ำแข็งอะไรอย่างงี้นะครับโอเคต่อมาท่าที่สองอันนี้เป็นการอ่าเป็นการ freeze แต่ถ้ากด shift แล้วใช้ก็จะเป็นการเผานะครับผมโอเคตรงตัวนะฮะต่อมา Ice Skate เมื่อกี้เราลองไปแล้วนะครับท่าที่สี่ Ice Spike อ่า Ice Spike รอแล้วแต่ Firewall ล่ะ Firewall Firewall กดอะไรกด shift ใช้ Firewall นี่ Firewall เหมือนกับกำแพงน้ำแข็งนะครับนะใครโดนก็ไม่ไปตามระเบียบนะฮะ ต่อมา Ice Fire Body โอเคก็นี่นะ โอ้แล้วดูนี่มัน activate สองอันได้พร้อมกันด้วยโอ้โหโคตรเท่นี่เลยครับน้องโชโตะ ไอ้สองอันได้พร้อมกันนี่คือแบบไม่รู้จะหนาวหรือจะนี่ดีนะฮะ แบบสมดุลไงเออฝั่งนึงก็ร้อนฝั่งนึงก็เย็นนะครับแล้วมารวมตรงกลางก็ปุ้มหรือแบบเป็นโกโก้ครันนะครับสมดุลไอไอคนที่โดนก็คือไม่รู้ว่าจะหนาวดีหรือจะร้อนดีนะครับผมก็โอเคนะแล้วก็สุดท้ายนะสุดท้ายท่าสุดท้ายอันนี้อะไรเนี่ย Prominent Burn อ้าวลืมไปกดทีมของน้ำแข็งเอาใหม่อีกรอบปึ๊บ นี่ อ๋อลืมไปนะครับนะเอาจริงก็มันก็มาจาก Daredevil ใช่ไหมเออท่ามันก็เหมือน Daredevil นะครับนะเหมือนกับว่า Daredevil กับน้ำแข็งมาผสมกันแล้วก็ปุ้มผสมกันกลายเป็นโชโตะออกมานะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับนะท่าก็เหมือนเหมือนกันนะโอเคครับไปกันที่ท่าต่อไปเลยดีกว่าครับนะต่อมา Black Hole อ่า Black Hole นี่ก็เป็นของฮีโร่มืออาชีพนะครับนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมอ่ะฮะไหนลองดูสิ Black Hole แน่นอนครับนะหลุมดำก็อ่าดูดนะครับนะอันนี้เป็นกระสุนดูดใช่ไหมต่อมาอันนี้อ่าอะไรเนี่ย Singularity อันนี้ เห็นอันนี้นึกถึงอะไรปะนึกถึงโกโจอะเออเป็นการแบบดูดอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเคแล้วก็สุดท้ายล่ะอ่ะท่าสุดท้ายคืออะไรเอ่ยไหนลองสิหนึ่งสองสาม Vacuum อ๋อเป็นการแบบว่าดูดมารวมกันในอ่าระยะหนึ่งใช่ไหม เออก็ก็เท่อยู่นะครับแล้วก็ตามชื่อ Black Hole Black Hole ก็คือ Black Hole จริงๆแหละเนอะโอเคนะต่อมา Steel Token อ่า Steel Token ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำแบบเปลี่ยนร่างกายเป็นเหล็กได้นะครับผมนะก็จะมีอ่านี่ โอ้ดู กลายเป็นรูปปั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วรู้สึกว่าต่อยแรงขึ้นไหม ไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโจมตีเรายากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็อ่าให้สอง Steel Fist ไหนลองดิ Fist นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เจ็บนะฮะโดนโดนเจ็บเลยนี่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 เจ็บไปเออโดน โดนหินไป เห็นแล้วนึกถึง Silver Surfer อ่ะเออนั่นแหละมันประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคก็แล้วต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย Twin Impact อ่า Twin Impact ครับผมซึ่ง Twin Impact เนี่ยก็คืออ่า skill ของน้องฝาแฝดนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากอย่างเช่น Target Set แล้วไงอ่ะ อ๋อคือต้องต่อยก่อนว่างั้นโอเคในลองต่อยปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอ่าใช่นี่เป็นการต่อยเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็กดทีซ้ำอีกรอบหนึ่งโอ้นี่ก็ได้เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับไหนๆลองดูท่าสุดท้ายท่าสุดท้าย Colossal Impact ปุ๊บโป้ง โอ้เป็นการแบบต่อยแบบสองจังหวะนะครับผมนะ โคตรเท่ดูดิต่อยแบบสองจังหวะนะฮะแต่ต่อยแรกปุ๊บเจ็บแล้วก็โป้งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็คือเกือบตายก็เลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคเราเรียบร้อยนะครับแล้วก็แทบจะจบหมดแล้วนะครับสำหรับอัตลักษณ์ทั่วไปนะครับทีนี้มันเหลือสองอัตลักษณ์สำคัญของเราในครั้งนี้ครับผมซึ่งถ้าไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คืออันแรกเลย one for all นั่นเองครับผม อ่าแน่นอนครับผมนะฮีโร่ตลอดกาลของเรานะครับนะ one for all นะครับผมนะก็อืมนะคือก็ใครคนก็คงจะได้เห็นผมเล่นไปในร้อยวันแล้วแหละนะครับแต่ก็คือแบบฮอปไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะโอเคท่าแรกก็ Delta Wave ก็คือเป็นการต่อยนะครับเป็นการแบบต่อยใช้หมัดอะไรอย่างนี้นะท่าที่สองเป็นการ leap อ่ะฮะเป็นการกระโดดกระโดดสูงอะไรประมาณนั้นต่อมาท่าที่สามเป็นอ่า Texas Smash ก็เป็นการต่อยแบบ มันแรงขึ้นอะ ต่อยบัตรแรงขึ้นนะฮะต่อมาท่าที่สี่เป็นการอ่าแบบเอาพลังอะไรเงี้ยโอ้จะดูเอ้ยเพิ่งเห็นว่าโอ้สายฟ้ามันแบบ realistic ขึ้นไหม เอออันเก่ามันจะดูแบบแปลกๆนะโอ้ยอันนี้ดีขึ้นว่ะทำดีขึ้นทำดีขึ้นเออหกหกเดือนไม่เสียเปล่านะฮะอ๋อมันลดมันลดได้นะ มันแล้วแต่เปอร์เซ็นต์นี่อ๋อมันสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเป็นการใช้ one for all แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ get ละ get ละโอ้โหแรงจริงอ๋ออันของเก่าคือมันต้องเลือกใช่ไหมมันจะมีท่า one for all หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมของเก่าอ่ะอ๋อถ้าอย่างนี้ท่าสุดท้ายคืออะไรอ่ะ เออเดี๋ยวขอลองดูนะฮะนะอันนี้ Delta Smash ไม่มีอะไรมากและท่าสุดท้ายอันเก่าเป็น one for all หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และอันนี้คืออะไรอ่ะ ฮึ United States of Smash โอ้ท่าไหม ว้าวไหนลองดูขอลองดูหน่อยเป็นไงบ้างโอเคถ้าพร้อมแล้ว United States of Smash บัก โอ้เป็นการต่อยมารวมกัน โอ้โหเนี่ยตายหมด ตายหมดไอ้ผมนี่ไหนผมลองเสกเยอะๆนี่มามาออกมาออกมาเยอะโอเคเราใหม่รอบหนึ่งสองอ่ะติด cooldown หนึ่งสองสาม United States Smash นี่ โอ้โหตายหมดตายหมดผมว่าน่าจะแรงจริงแหละตายหมดขนาดนี้น่าจะแรงจริงนะครับนะโอเคครับนะและสุดท้ายนะอาจารย์สุดท้ายของวันนี้ครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมนะมี one for all ก็ต้องมี all for one นั่นเองครับผม นี่ อัตลักษณ์ all for one ก็นะ อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับผมนะว่าอัตลักษณ์นี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ อัตลักษณ์นี้นะครับผมจริงไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โกงโคตรๆเพราะว่าอะไร <laughs> คือเห็นไหมมีท่าเดียวแต่โกงโคตรๆเพราะว่าเราเนี่ยสามารถไปขโมยอัตลักษณ์คนอื่นมาใช้ได้นั่นเอง คือแบบแม่งโคตรโกงอ่ะเป็นอัตลักษณ์ที่โกงมากนะฮะสำหรับวิธีการใช้นะครับก็แค่แบบไปหาคนที่มีอัตลักษณ์อย่างเช่นอันนี้อ่าผมจะขอนี่ของน้องโชโตะแล้วกันอ่ะน้องโชโตะนะครับจากนั้นผมก็กดใช้อัตลักษณ์ปุ๊บแล้วก็ shift คลิกขวาปุ๊บแล้วก็เซตครับผมแค่แค่นี้เนี่ยผมก็สามารถใช้อัตลักษณ์ของโชโตะได้แล้วเว้ยวิธีการใช้เนี่ยแค่กดเปิดเมนูขึ้นมาครับแล้วก็กด use ดี ดู โคตรโกงอะนี่นะโกงมากเป็นการแบบ copy อัตลักษณ์อะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ดูเออแล้วแบบเราสามารถ copy ได้เรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราเบื่อใช่ไหมอ่ะผมคลิก shift คลิกขวาปุ๊บเซตใหม่ปั๊บอ่ะพอใช้ของบาคุโกะบ้างได้ไหมกด use ปั๊บเรียบร้อยนะได้มาแล้วอัตลักษณ์ของบาคุโกะ แหมโกงไหมโคตรโกงนะครับนะเอออัตลักษณ์ที่โกงจริงๆนะครับนะแม่ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่เป็นคู่ปรับของ One for All นะครับนะก็นี่เลยครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัตลักษณ์ทั้งหมดในวันนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวอัตลักษณ์ทั้งหมดในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะอ่าก็อาจจะนานหน่อยนะครับและขออภัยด้วยเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะแบบเยอะโคตรๆแต่ว่ามันก็ยังไม่จบนะครับผมนะว่านี่ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้รีวิวอีกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้ไปต่อใน part หน้าเอาแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครอยากโหลดมาเล่นเนี่ยก็สามารถได้โหลดไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับนี้ผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า